ส่องทริปเลดี้ปรางลั่นฟ้าเที่ยวปารีสสไตล์สาวโสด หน้าสดสวยตลอด ยังคงคอนเซปต์สวยหน้าสด เอวลอย สำหรับนางเอกสาวปราง กัญญ์ณรัณ ที่ช่วงนี้โสดแล้วฮอตเวอร์ งานรุมแน่นเอี๊ยดจนแทบไม่มีเวลาหยุดพัก จนในที่สุดสาวปรางก็ได้มีวันหยุด แล้วตัดสินใจแพ็คกระเป๋าลั่นฟ้าไปเที่ยวไกลถึงปารีสเมืองน้ำหอม ทริปนี้เจ้าตัวดูเอนจอยแฮปปี้สุดๆ แต่งตัวสวยเข้ากับบรรยากาศเวอร์ โดยระบุแคปชั่นว่า เดย์วัน ท่ามกลางแฟนๆ เข้ามากดไลค์ คอมเมนต์ชมสนั่น กับออร่าความสวยสะพรั่ง พร้อมแซวด้วยว่าเอวไม่ลอยไม่มีแรงเดินซะด้วย